เป็น
ที่แล้วอีกพี่
เดือนนี้ต้องลานกิ่ง
ต่อเลยนะ
ในแบบ
รับฝน
อันนี้เป็นที่ว่า
ต้องลานกิ่ง ให้มัน
หลักการมันเป็นยังไงนะครับ ก็คือเวลาเชื่อม
เพื่อ ไม่ลานกิ่งหมายถึงว่าทำให้
MMA
กิ่งมันน้อยลง
ลวดเชื่อมเนี่ย มันจะ
เพื่อรับฝน
ฟลักที่อยู่รอบแกนเนี่ยมันจะถูกเผาไหม้แล้วมันกลายเป็นกลุ่มแก๊สในการปกคลุม
ธรรมชาติของ
อันนี้คือเชื่อม MMA ทั่วไปนะ แล้วก็แกนเหล็กมันก็จะ พ่นน้ำเหล็กลงไปที่ชิ้นงาน
เดือนนี้ เดือนนี้สำคัญ
นะ อันนี้ก็จะคือแกนเหล็ก
เราต้องลานกิ่งเพื่อให้
ส่วนฟลักที่มันโดนไหม้แล้วเนี่ย
รับฝน ได้แตกใบใหม่
มันจะลงไปข้างใต้แล้วม้วนตัวขึ้นมา แข็งกลายเป็นสแลกที่เราต้องเคาะออก อันนั้นคือฟลัก แต่การทำงานของมันก็คือมันจะถูกดันลงไปข้างล่างก่อน มันจะถูกดันลงไปตามแรงดันของลวด ดันลงไปข้างล่างแล้วก็ลอยขึ้นมาใหม่ นะครับ อันนี้คือกรณีการเชื่อมที่ถูกต้องและมุมองศาของลวดถูกหมด มันจะเป็นอย่างนั้น ทีนี้ ถ้าคนเชื่อม MMA มุมลวดไม่ได้ ตั้งเกินไปหรือนอนเกินไปฟลักมันก็จะไม่ลอยไม่มุดลงไปแล้วลอยขึ้นมา มันก็จะทำให้เกิดสิ่งที่เกียรติเรียกว่าสแลกฝังใน เป็นตามดเป็นอะไรเงี้ย ซึ่งถามว่างานเฟอร์ก็คงไม่ซีเรียสมาก เดี๋ยวเราก็ทำสีโปะไป แต่ถ้างานท่อ เชื่อมสปริงเกอร์ เชื่อมท่อสปริงเกอร์นะครับ ท่อไฟไหม้อะไรเงี้ย หรือเชื่อมท่อที่จะต้องเอ็กซเรย์พวกเนี้ยถือว่าตกหมดเลย ถ้ามีพวกตามดสแลกฝังใน เพราะท่อมันต้องเอาไปรับแรงดัน มีรูสักรูเท่าเข็มเนี่ย มันก็ทำให้ท่อใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ เนี่ยดังนั้น การศึกษาที่ถูกต้องมันจะทำให้เราเชื่อมได้ชิ้นงานได้ดีมากขึ้นนะครับ และทีเนี้ยความ ยากของทูบเนี่ย MMA เนี่ย เขาเรียกว่ามันเป็นการเคลื่อนที่2ระนาบ2ระนาบ นะครับ ก็คือ 1 ตอนที่เราทำการเชื่อมลวดมันจะหดสั้นถูกต้องไหมครับนะเพราะแกนเหล็กมันถูกพ่นไป มันก็จะหดสั้น ดังนั้น 1 แกนที่เราต้องทำเลยคือกดลวดลงไปให้ทัน โดยที่ระยะอาร์คคงที่มันสั้นไปเท่าไหร่เราก็กดลวดลงไปด้วยความเร็วเท่านั้น เราเรียกว่าการเติมลวด ไม่งั้นเราเติมลวดไม่ทัน พอเติมลวดไม่ทันมันก็จะห่างขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมถึงระยะหนึ่งมันก็จะดับ อันนั้นคือเวลาเราฝึกเชื่อม ดังนั้นฝึกเชื่อมเราต้องพยายามเติมลวดไว้ทันก็คือเรากดมือลงไป เติมลวด อันนั้นคือระนาบที่1ระนาบที่2คือนอกจากเราจะต้องกดลวดแล้ว เราต้องเคลื่อนที่ด้วย นะส่วนเราจะเชื่อมจากซ้ายไปขวา เราจะต้องกดลวดปุ๊บแล้วเราต้องเดินมือไปด้วยจากซ้ายไปขวาเนี่ยคือความยากของ MMA ก็คือว่าเราขีดเส้น เป็นช็อคไว้ การเชื่อมแบบ forehand ก็คือเชื่อมหน้ามือก็คือเราเดินหน้าเราเชื่อมเดินหน้าเราดังนั้นเราจะเอาหัวปืนไว้อย่างนี้ แล้วเชื่อมไปอย่างนี้ รอยเชื่อมจะอยู่ข้างหลัง ถูกต้องไหม เนี่ยเราเรียกว่าเชื่อมเดินหน้าหรือเชื่อม forehand ครับเชื่อมอย่างนี้ กับอีกการหนึ่งก็คือเชื่อม backhand backhand คือหลังมือหลังมืออย่างนี้ดังนั้นการเคลื่อนที่จะเป็นการเคลื่อนที่อย่างนี้
ซ้ายมือขวา
เห็นนะครับรอยเชื่อมจะอยู่ด้านนู้นอย่างเงี้ย ถามก่อนเหล็กหนาไม่หนาตัดกันที่กี่มิลคิดว่ากี่มิล เท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าเหล็กหนา
4 มิล 5 มิล เกิน2 มิลขึ้นไป
คิดว่าเท่าไหร่
2 มิลขึ้นไป
ประมาณ2ใช่ไหมปกติเราจะตัดที่3มิลครับ
อ๋อ
ต่ำกว่า3เราก็เรียกว่าเหล็กบาง3ขึ้นไปแล้วก็เราหนาหน่อย นะครับดังนั้นถ้า 3-4 มิล 3-4 5 ขึ้นไปถึง10 มิลน่ะส่วนใหญ่เราจะเชื่อมแบบแบ็คแฮนด์ ให้ความร้อนมันสะสมไปในรอยเชื่อมเดิมอ่ะมันก็จะได้การซึมลึกที่ดี แต่พอเป็นเหล็กบางปุ๊บเราพยายามจะไม่ให้ความร้อนมันสะสมมากเราก็จะหนีมาใช้วิธีการเชื่อมแบบ forehand forehand หรือว่าหน้ามือ เชื่อม forehand นะครับความร้อนคือลวดมันจะพุ่งไปที่เหล็กชิ้นใหม่ตลอดถูกต้องไหม มันไม่ได้พุ่งเข้าไปในบ่อหลอมเหลวเดิมดังนั้นความร้อนมันก็จะ ไม่ค่อยสะสมเท่าไหร่ แต่เนี้ยมันพุ่งไปที่เดิมตลอดเราพูดถึงว่าคนถนัดขวานะแล้วก็เอาหัวปืนไว้แนวมุมนี้นะครับมุมปากกาเนี่ย แต่แบ็คแฮนด์มันก็มีข้อเสียคือ ไม่เห็นข้างหน้า แต่เราจะเห็นบ่อชัด นะเวลาเรามองผ่านหมวกเพราะว่าเราจะต้องเอียงหัวนิดนึง แล้วเราหัวเราอยู่ตรงนี้เราก็จะเห็นบ่อเชื่อมตลอดเดี๋ยวให้ดูวิดีโอแล้วจะอ๋อเลยนะครับ แต่คือถ้าเชื่อม5มิลมันเริ่มที่จะเอาไปรับน้ำหนักแล้วใช่ไหมอาจจะเป็นคานเป็นอะไรอะไรเงี้ยดังนั้นเชื่อมด้านเดียว ประเด็นคือ5มิลมันลงไป2มิลมันคือ 40% ของเนื้อเหล็กทั้งหมดถามว่ามันแข็งไหม ไม่ไหวอ่ะยังไม่ถึงครึ่งเลย ใช่ไหมดังนั้นวิธีทำก็คือก็เชื่อม2ด้านไปดิ อันนี้2มิลอันนี้2มิลเป็นอะไร4มิล4มิลจาก5มิลก็คือ 90% ถูกต้องไหม
ก็โอเค
ไอ้80เลย90 8-90% อ่ะถือว่ามันเกินครึ่งก็โอเคนะก็น่าจะแข็งแรงเพียงพอถูกต้องไหมคือวิธีคิดให้คิดอย่างนี้ครับว่าเอ๊ะงานของเราเนี่ยเชื่อมแค่นี้จะพอไหมเราไม่จำเป็นต้องไปเชื่อมเยอะถ้าเราคิดว่าเชื่อมแล้วมันพอแล้วเหล็กของเราไม่ได้ไปรับน้ำหนักมหาศาลอะไรขนาดนั้นก็จบทีนี้คำถามคือ10 มิล 10 มิลเนี่ยอ่ะเหล็กบีมเนี่ย ถ้าผมต่อให้ใช้ลวด L เลยอ่ะ คำถามคือพอไหม เหมือนเดิมที่เชื่อมตรงนี้ 2.7 อ่ะผมตีไปเลขกลมๆ3นะจะได้คำนวณเนี้ยอ่ะ3เชื่อมนี้3เป็นเท่าไหร่เป็น6 6จาก10คิดว่าพอไหม อ่ะ คำตอบนะครับ ตอบแบบวิชาการนะคำตอบคือถ้ารหัสลวดอันเดียวกัน นะครับการซึมลึกเท่ากันหมด แต่อัตราการเติมจะต่างกัน เข้าใจไหมครับอัตราการเติมสมมติว่าผมไปเชื่อมเหล็กเหล็กกล่อง ผมใช้ 2.6 ก็เหลือๆทีนี้ถ้าเกิดผมไปเชื่อมรถแบ็คโฮ บุ้งกี่รถแบ็คโฮ มันมีรอยแผลประมาณเนี้ยโอ้ยังใหญ่เลยเราทำรอยแตกประมาณเนี้ยอย่างใหญ่เลย คำถามคือถ้าผมเอาลวด 2.6 ไปเชื่อมผมอาจจะต้องใช้สัก10 เส้นกว่าจะเชื่อมเต็ม แต่ถ้าผม เชื่อมแบบนี้เชื่อมตัวทีอย่างเงี้ยจะ work สุดเพราะมันมีอันนี้บล็อกแก๊สเราไว้ เห็นไหมรู้สึกว่าเชื่อมเนี้ยเราจะรู้สึกเชื่อมง่ายเพราะแก๊สมันไม่ค่อยลอยไปไหน มันไปชนสองฝั่งแล้วมันก็จะคุมชิ้นงานเรา นะครับอันนี้ก็จะเชื่อมแบบ ถ้าเรานอนองศาเยอะเกินไปแก๊สมันจะปิวเยอะไป
แล้วเทคนิคเชื่อมเหลี่ยมเทคนิคของครูทำไง
มันก็อย่างเงี้ยครับผมก็เชื่อมเนี้ยแต่รู้สึกว่าอารมณ์มันจะเชื่อมไม่ได้เด็ดความนิ่มของเสียงอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยดีเหมือนการเชื่อมเข้ามุม เชื่อมเข้ามุมมันมีมุมบล็อกไงมันก็จะ แก๊สไม่ค่อยวิ่งไปไหนก็จะดีกว่า คิดตาม ทีนี้ถ้าเราไม่มีปุ่ม test แก๊สเนี่ยเราก็ต้องใช้วิธีการกดเนี่ยค้างไว้แต่เราต้องยอมให้เนี่ยมันจะ feed ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาปรับแก๊สให้อยู่ในช่วง 10 ถึง 15 นะครับ10 ถึง 15 อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็โอเค นี่คือ setting แก๊สเสร็จแล้ว นะครับทีนี้ถ้าเกิดยาวอย่างนี้มันมี2วิธีก็คือ เอาคีมมาตัดโป๊ะออกไปหรือจะใช้วิธีการดึงลวดกลับก็ได้นะครับ การดึงลวดกลับก็คือเราก็กดที่มันล็อกออกแล้วก็หมุนกลับ
We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't Know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club.